สวัสดีครับพี่น้อง ตอนนี้ก็อยู่เส้นทางระหว่าง สระแก้วเขาหินซ้อนนะครับ อุบัติเหตุครับ
ปล่อยให้มันไม่มีเรือได้ปล่อยไปไม่ต้อง ไม่ขนาดนี้
อุบัติเหตุครับเพิ่งลงเลยครับ โอ้ ยายมาจอดข้างรถไกลพอดีมันก็เหม็นแล้วเนาะครับเนาะ ยายมันจอดข้างรถไกลพอดีเหม็นเลย เพิ่งลงครับเพิ่งลง อุบัติเหตุ กำลังเคลียร์ครับ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งครับแป๊บหนึ่ง กำลังเคลียร์ เพิ่งลงบ่ครับ เพิ่งลงบ่ ครับครับ กำลังเคลียร์ทางนะครับเส้นทาง อ่ะรอสักครู่รอสักครู่ครับ
ยังไง
สระแก้วเขาหินซ้อนเนี่ยเนาะนี่เนาะ เอาปล่อยรถได้แล้วครับ ขอบคุณกู้ภัยมากครับปล่อยแล้วครับปล่อยแล้ว ปล่อยแล้วปล่อยแล้ว โอ้ เป็นอุบัติเหตุนะครับ ปล่อยแล้วครับ ปล่อยรถแล้ว อยู่ไสล่ะรถเฮา โอ้ รถเฮาอยู่ไสล่ะ
เกี่ยวขวานะครับ ขวาไปเลยชิดขวาไปเลย ชิดขวาครับผมชิดขวา
ปล่อยรถออกมาแล้วครับคุณ
ชิดขวาครับถอยเหลง
เป็นแถวเลย รถเฮาอยู่ไสล่ะตัก รถเฮาอยู่ไส อ่ะรถเราก็หายครับทีนี้ <laughs> โอ้เป็นอุบัติเหตุนะครับ
ชิดขวาไปเลยครับชิดขวาครับไหลไปเรื่อยๆครับไม่ต้องรีบครับได้ไปทุกคันครับผม
ใจเย็นๆครับได้ไปทุกคัน รถเฮาไปไหนอ่ะ
ขวาพี่ไหลไปเรื่อยๆครับผม
คู่กรณี
เป็นอุบัติเหตุนะครับ ส้นท้ายบ่
ใช่แล้ว รถกระบะ
บ่ กระบะส้นท้าย นี่ครับ ขับขี่ระมัดระวังครับกระบะบ่ครับ กระบะบ่นำ บ่ โอ้สอเขมราชตัวนี้ โอ้มาพ่อไทยบ้านเจ้าของครับ กระบะบ่ไอ้ กระบะบ่นำไทย แม่นสอเขมราชตัวนี้ เจ้าสิไปไส
ไปลงแบก
บ่
มาแล้วออกจากเอาออกจากกันรถซี่เลย
เข้าเลยแต่ส้น
ใช่เหรอคู่กรณี
เอาไปแล้ว
เอาไปแล้ว เอาพ่อรถไทยบ้านเจ้าของครับสอเขมราช
เจ็บปวดแห้งมาไหน
ไปเฮาเดินทางต่อ
ลงแบบรถซี่
อุบัติเหตุครับ แต่ว่าไม่พอรถไทยบ้านเจ้าของสอเขมราช อ่ะ โอเคครับพี่น้องเอ้า นี่ก็สอกันเนาะนี่ สอสายันตัวนี้ พากันยางเลาะเหรียญแล้วมาพ่อโอ้ยให้ไปลำเนี่ยเด้อ
ต้นเต็มเลยครับ
รถเตรียมแล้วบ่
ครับผม
อีหยังอยู่ทั้งเทิงรถ
แต่หลายๆอย่างอยู่ครับนี่สมุดนี่ปากกา ดินสอ กับสมุด ครับ
ไปเอ้าเดินทางต่อครับรถสอเขมราชตัวเหรอ